โยให้สวัสดีคุณผู้ชมนะทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับผมวันนี้ผมมี map มาเล่นนะครับ map We are the Ranger ครับผม Ranger นะครับมันใช้เหมือนกับว่าเป็น ถ้ามันแปลนะมันแปลว่าตำรวจ นะครับเป็นแปลว่าตำรวจเป็นพวกนายอำเภออะไรประมาณนี้แต่ว่า Ranger ในที่นี้ครับผมเราจะเป็นผู้พิทักษ์สัตว์ป่าหรือว่าเป็นคนดูแลป่าไม้อะไรประมาณนี้ครับผมมันมีหลายความหมายนะครับใน Ranger นะครับผมโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมมันบอกว่าให้กดคลิกขวาที่ตัวฉันนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับมันบอกว่าto see what I have to say ครับผมฉันมีอะไรจะพูดนะครับก็คือกด นะกดคลิกซ้ายเพื่อกดรีกลับเหรอโอเคนะครับกดคลิกซ้ายเพื่อรีกลับ <laughs> เหมือนกับว่าเราไปตบมันด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันบอกว่า you can speak to เราสามารถคุยกับทุกคนครับผมที่มันมีเครื่องหมายไอ้ตกใจเนี่ยครับเห็นไหมครับจะมีเครื่องหมายตกใจเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมานะครับตรงหัวของเขาครับผมโอเคถ้ามึงมองไม่เห็นเครื่องหมายตกใจ ก็แสดงว่าไม่มีอะไรพูดอะไรประมาณนั้นครับผมแล้วก็เราจะต้องเซตในวิดีโอครับผมอะไรนะ by the way Ranger Bob Crin what the heck มันบอกว่า Ranger Bob Crin ต้องการที่จะคุยกับเรานะครับกูจะไปเซตในวิดีโออะไรยังไงวะอ๋อมันบอกว่าถ้าเรามองไม่เห็นไอ้ที่มันเป็นเครื่องหมายเด้งขึ้นมาให้เราไปเซตในวิดีโออะไรประมาณนั้นครับผมมันบอกว่าเขาอยู่ในopposite tower เดี๋ยว opposite นี่ตรงด้านล่างหรือว่าตรงไหนวะ opposite นี่ น่าอ๋อน่ามันน่าจะอยู่ตรงนู้นมั้งนะครับตรงข้ามอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเคเสร็จแล้วนะครับมันบอกให้เรากดคลิกขวาครั้งหนึ่งโอเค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 นะครับผมไม่คุยกับมึงแล้วนะครับ เราจะไปลองสำรวจตรงบริเวณด้านล่างกันดูก่อนนะครับผมว่าตรงแถวนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็น town คือเราเล่นเป็น ranger เต็มตัวเลยหรือเปล่าเป็นผู้พิทักษ์สัตว์น้อยน่ารักนะครับให้กูใส่ชุดซาฟารีด้วยไหมมึงนะครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวข้างล่างนั้นมันมีอะไรอะ ให้เราไปตรงนู้นหรือเปล่าหรือว่ามาตรงนี้วะคือตรงนี้ครับผมชอบ map นี้ตรงที่มันมีสัตว์ป่านะครับนี่ครับผมมีสัตว์ป่าผมไม่รู้นี่มันคืออะไร <laughs> กระทิงเหรอวะ นี่ควายหรือว่าอะไรครับเนี่ย แม่เจ้าผมดูไม่ออกจริงๆนะ กระทิงเหรอหรือว่าควายหรือว่าวัวไม่รู้ว่าผมถือว่ามันน่าเป็นสัตว์ป่าเป็นแรดเหรอแรดก็ไม่ใช่นะแรดมันจะต้องมีเขา นะครับผม มันมีเขาแล้วก็มีเรานะครับมันบอกว่าตะกี้ใครนะที่จะต้องเจอที่จะต้องคุยกับเราอะใครวะไม่รู้จักเหมือนกันแล้วเจ้าหมอนี่ใครครับ ฮะ travel by jeep มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นภาษาอะไรครับผม มันต้องเป็น travel นะครับผม ก็คือสำรวจด้วยรถจี๊ปอะไรประมาณนั้นเหรอ ให้เรากดคลิกขวาผม มันบอกว่ามีทางเดียวถ้ามึงจะสำรวจแบบรวดเร็วนะ ก็คือให้มึงไปที่เป้าหมายที่มึงไปนะครับ อ๋อ ต้องไปที่เป้าหมายที่มึงสำรวจเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ให้ใช้แผนที่แล้วก็ compass นะครับผมใช้ เข็มทิศในการหาที่ใหม่ๆนะครับผมแล้วให้เราเดินเข้าไปในรถจี๊ปนะครับ แล้วก็teleport ไปยัง minimap ครับผม แล้วก็เลือกสถานที่เราจะไปใน minimap นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวในกล่องมีอะไรอะ Nope nothing ครับผม ไม่มีอะไรครับผม Don't get any shit นะครับ ให้เราเป็นผู้พิทักษ์สัตว์ป่าอย่างนี้กูก็เป็นตำรวจหรือเป็นอะไรเนี่ย Ranger Bob คุยกับบ๊อบเหรอครับ มันบอกว่า Ranger Tower allow you to survey มันบอกว่าRanger Tower ครับผม อนุญาตให้เราไปสำรวจ survey อะไรประมาณนี้ครับผมบริเวณรอบๆ area แถวนี้นะครับ มันบอกว่า good render distance ครับผม อยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณ 15 บล็อกนะครับ render distance ของเราปรับไว้เท่าไหร่ครับ 17 นะผมโอเคแล้วครับ โอเค มันบอกว่าอะไรเมื่อกี้มี campfire ด้วยครับผม มันบอก campfire เป็นที่ที่ดีนะครับ แล้วมันบอกว่าเพื่อที่จะไปเจอแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนของกับ ranger ครับผม เอิมอะไรวะ เราจะต้องมี Ranger Requisition เฮ้ย Requisition Slips เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับผม เพื่อให้เราไปแลกเปลี่ยนของนะครับ เหมือนอันนี้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนของเนี่ยครับผม โอเค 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 เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วครับผม ไม่มีอะไรมากครับผม Can you see the campfire แล้ว campfire มันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมโอเค นะครับ พอพอเลิกเลิก มันบอกให้เราไปหา campfire อะไรตรงนู้นครับผม แล้วก็ไปแลกของอะไรกับพวก ranger อะไรพวกนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่ Ford Ranger นะ Ford Ranger นั่นรถเนี่ยครับผม แล้วก็ไม่ใช่ Power Ranger ด้วย Power Ranger นั่นสุดยอดมนุษย์นะครับผม เป็นยอดมนุษย์นะครับ ช่างหัวมันเถอะครับ เราไปที่แคมป์ตรงนั้นก่อนนะครับผม คือผมชอบ map นะครับ เพราะว่ามันทำออกแบบออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีครับผม โดยรวมครับผมเขาทำ map ออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยทีเดียวนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมี texture pack ที่ดีกว่านี้นะ หรือว่ามันมี texture pack แต่กูไม่ได้โหลดวะรอสักแป๊บหนึ่ง Damn ครับผมมันมี texture pack เดียวคือ texture pack นี้นะครับ คือจริงๆแล้วมันไม่มี texture pack ให้กูเลยแหละครับ แต่ผมไม่รู้นะผมว่ามันโหลดออกมาแล้วมันแบบว่าโหลดภาพออกมาเป็นแบบพวกสัตว์พวกแรดอะไรแบบนี้ได้ยังไงผมไม่รู้นะฮะผมคิดว่าคนทำเก่งมากครับผมเพราะเขาบอกว่าใช้คนทำแบบนี้นะครับ100กว่าคนเลยทีเดียวนะโอเคเราลองไปคุยกับพวกนี้ดูนะครับอันนี้ใครเนี่ย Ranger อัคคา อะไรอักวาซิอักวาซิคุยทุยแม่งชื่ออ่านยากชิบหายเลยครับ มันไม่น่าจะใช่ภาษา พวกแบบ อเมริกาอะไรประมาณนี้ป่ะ เป็นพวกแบบอยู่ทางตอนใต้เลยประมาณนี้ครับผม เนี่ยมันบอกว่า ranger ครับผมจะขาดผู้ช่วยไม่ได้เลยนะครับ ก็คือลูกหมาครับผมมันไม่ใช่ลูกหมาดิเป็นเจ้าตูบอะเจ้าตูบ friend เนี่ยครับ เหมือนกับหมาน้อยพวกนี้ครับ เหมือนเราจะขาดไม่ได้ มันบอกว่าเบลล่าเป็นหมาตัวหนึ่งของฉันนะครับผม มันบอกว่ามันมีลูกด้วยนะครับ มันบอกให้เราไปเลือก หนึ่งตัวนะครับผมที่เราต้องการนะครับ แล้วให้เรา take care มันนะครับ เพื่อเราจะได้มีคู่หูอะไรประมาณนั้นนะครับผม มีผู้ช่วย มี tag team นะครับ มันบอกว่าฉันจะต้องการอันนี้ โอ้โห Poppy Bones นะครับผม กระดูกหมา เอาไว้สำหรับให้ Poppy นะครับผมให้ลูกหมานะครับ โอเค เบลล่า is guarding her puppy อ๋อ มันบอกเบลล่ากำลังเฝ้าลูกของมันอยู่นะครับ ใน ภูเขาครับผมใกล้ๆกับตรง ranger เอ้ย ตรงภูเขาไหนวะ ว้าว กูเอาได้เรื่อยๆเหรอวะ เออ ดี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 นะครับ in the hill nearby อ๋อ ตรงใกล้ๆภูเขานี่เองนะครับผม นี่ใช่ป่าวะภูเขา นี่ชื่อเบลล่าป่ะ โอ้โห หมาชื่อเบลล่านะครับ สุดยอดเลยครับเนี่ย แม่ทไวไลท์อยู่ไหน ไม่ใช่ทไวไลท์ดิ เจคอบ เจคอบอยู่ไหนครับ เดี๋ยวจะได้เป็นหมาป่า เอามาขยุ่มกิน อันนี้ลูกหมาแบบ ว้าว ผมจะเลือกตัวไหนดีนะ ตัวนี้มันปี้กันอยู่เฮ้ยยังไม่ได้มันไม่ได้ปี้กัน ตัวนี้ผมมันทำหน้าซึนดีนะครับ อ่ะ โอเค ออกมาเร็วลูก เฮ้ย เจ้าลูกหมาออกมาก่อน What does the fox say? ผมให้มันไม่ได้เหรอเนี่ย งั้นให้ตัวนี้อ่ะ Shit มันกินกูหมดเลย What the fuck แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูไปเอากระดูกเพิ่มแบบ ซ่อเอามา นั่นแหละ โอเค นะครับ กูได้กระดูกมา 18แล้ว ถ้ากู tame มึงไม่ได้ กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ มึงถือว่าจับยากมากเลยอย่างนั้นอะ โอเค เรา tame ได้หมดเลยเหรอเนี่ย เอาเรา tame แล้วมันก็ มันไม่ตามเรามาวะ ตามมาละ ไม่ตามดิ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ตัวนี้ตามเรามา โอ้ มันต้องตัวใหญ่ก่อนเหรอ Oh my goodness ตามมาลูก Oh my god โอ้ มันตามเรามาอยู่นี่นะ เยี่ยมเลยอะว้าวตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว อย่างนี้ดิครับ เรามีพรรคพวกแล้วครับผม จริง ๆ มันให้เราเลือกแค่ตัวเดียวนะ แต่กูเลือกมาทั้งแถบเลย <laughs> ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย สภาพคนตั้งแคมป์ดูของหน่อย ตรงนี้เปิดไม่ได้ด้วยแม่งบล็อกบังไว้อยู่ ตรงนี้ไม่มีของเลยเหรอ โอ้นี่อะไรครับคานอฟสกรีมันเป็นอะไรอ่ะ อันนี้มันเป็นอาวุธด้วยนะครับ มันเป็น weapon นะ มันเป็นอาวุธด้วยนะครับนั่นน่ะมันเป็นอะไรไม้เท้าเหรอไม้ท็อปเออไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่ไม้ท็อปดิไม้เท้าไม้เท้าใช่ไหมมันน่าจะเป็นไม้เท้าแหละ เปิ้ลอันนี้ว่าก็กล้องส่องทางไกลชอบมาก โอ้โหกูกดปุ๊บแม่งซูมให้กูเลย ปอยโอเคนะครับ ตรงนี้คุยกับใคร trading ครับผม อันนี้แลกเปลี่ยนของไหมฮะ อันนี้ you can talk right now เราคุยตอนนี้ไม่ได้เนี่ย ตรงนี้มีกล่อง เปิดได้ไหม เปิดได้แต่ไม่มีของ ดีจังเลย ว้าว ได้มาอีกชุดหนึ่งเลยครับผม เดี๋ยวอันนี้มันต่างกันด้วยนะ ไม้เท้าไม่ได้เหมือนกันด้วยครับผม Keen Ward มันเป็นอะไรอะ Attack +5ด้วยนะครับผม ช่างหัวมันก่อนนะครับ จะค่ำเลยครับ เราไปนอนตรงไหนได้บ้างอะตรงนี้นอนได้ไหม ไม่ใช่น้องหมา นอนตรงไหนได้บ้างวะ ตรงนี้มันเป็นพื้นนอนไม่ได้เหรอ โอ้ยเยี่ยมครับผม เปิ้ลอันนี้มีเข็มทิศนะฮะ โอเค คุยกับ trading หน่อยครับ ว่าไงหน้าใหม่ ขอต้อนรับอะไรนะ คือ ranger หนุ่มนะครับผมเรียกว่า ranger หนุ่ม มึงต้องการอาหารใช่ไหม แล้วก็เข็มทิศใหม่ เออ เข็มทิศกูมีแล้วนะ กูไม่ได้ต้องการอะไรนะ เฮ้ย dog tag ผมอยากได้นะ เนื้อซอมบี้ dog food OMG เสื้ออาหารหมา ยังเรามีแค่5เนี่ย เก็บตังค์ไว้ก่อน ถึงผมจะต้องเอาไปตีกับอันนั้นน่ะ ต้องเอาไปตีกับ Anvil กว่าผมจะได้ชื่อออกมา ตั้งชื่อหมาว่าจอช จอชนะครับผม ทุย เราไม่มี Anvil ในการตีแล้วกูจะได้ชื่อไหมนั่นน่ะ โอเค เราคุยกับหมอนี่ไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยนั่นมันอะไรอะ ไก่ อ๋อ อีแรงอีแรงอีแรงนะครับ อีแรงเห็นแล้วหน้าแรงเลยจังหวะนี้ นะครับผม When you need to know เมื่อมึงต้องการที่จะรู้คืออะไรครับผม about pangolin pangolin มันเป็นตัวนิ่มนะครับ pangolin ใช่เปล่าวะ เป็นตัวนิ่มป่ะถ้าจำไม่ผิด come back later กลับมาทีหลังนะครับผม ถ้าต้องการรู้เกี่ยวกับตัวเป็นตัวนิ่มนะครับ ให้กลับมาทีหลัง ครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาทีหลังก็ได้ My few mods mod อะไรสักอย่างนะครับผม I need your help เนี่ยผม ฉันต้องการความช่วยเหลือไอ ranger หนุ่มนะครับ ฉันต้องการที่จะไปที่ทิศอะไรวะตะวันออกนะครับผม tower นะครับผม tower ตะวันออกนะครับ ตรงไหนวะ กูก็ไม่รู้ครับผม แล้วก็เพราะว่าฉันทิ้งหรือว่าฉันลืม field journal เอาไว้ครับผม field journal ครับผมมันเป็นเขาเรียกยังไงอ่ะ มันเป็นเอกสารความรู้เกี่ยวกับพื้นที่อะไรประมาณนั้นนะครับผม จะมีตำราสัตว์มีอะไรประมาณนั้นนะครับ field journal นะครับผม แล้วก็มันบอกว่า journal นั้นมันสำคัญมากเลยนะสำหรับ ranger อะนะครับ โอ้มันบอกว่าไอ้ journal ครับผมมันให้ข้อมูลแล้วก็ให้เบาะแสอะไรมากมายนะครับ เกี่ยวกับสัตว์แล้วก็ quest นะครับผม แล้วก็ให้เราครับผมไปหาทิศตะวันออก tower ทิศตะวันออกนะครับ กูไม่รู้ว่าทิศตะวันออกอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยตรงจังหวะนี้นะครับ ให้เราไปตรงที่ทิศตะวันออกครับผมตรงข้ามอ่ะคือเราจะต้องข้ามแม่น้ำไปด้วยนะครับ แล้วก็ผ่านอะไรอะ Two Ranger Tower ให้เราผ่าน2 Ranger Tower ไปด้วยนะครับผมทางตอนเหนือนะครับ ทางตอนทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โอเค ให้เราตามรอยตีน รอยตีนของภูเขาเหรอ Foot of Mountain เนี่ย Foot of Mountain ตีนภูเขา ตีนเขาอะไรประมาณนั้นมั้งช่างหัวมันนะครับ โอเค ผมจะดูก่อนนะครับว่ามันดูทิศยังไง ผมคิดว่ามันต้องใช้compass ในการดูอะพูดเลย เอาอันนี้เก็บก่อน ชึบ อันนี้ทางทิศเหนือ North West ทางทิศตะวันไม่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ West West นี่ทางทิศตะวันตกนะครับ อันนี้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เออ อย่างนั้นทางทิศเหนือก็ต้องทางนี้ดิ East North East ใช่ไหมมันบอกว่า North East ใช่ไหมครับไอเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็น East East เหรอ East ก็ต้องทางนี้ดิ อันนี้มัน North East เนี่ย ทางทิศตะวันออก เออ เนาะอ๋อ โอเค ทางตะวันออกก็ทางตะวันออกกูไปแล้วนะครับ มันจะต้องผ่านสองอันเนี้ยสอง tower ไปนะครับผม ให้เราตามทางตีนภูเขาไปอย่างนั้นเหรอ นี่ตีนภูเขาใช่ไหม มีดอกไม้ด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ดอกไม้ดิ มี <laughs> ดอกบัวนะครับ ให้เราเอามาทำไมครับเนี่ยอ๋อไม่ โอเค กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ช่วงนี้อาการไอดีขึ้นมากเลยนะฮะ ขอขอบคุณน้องๆมากครับผมที่ช่วยแนะนำ trick นะครับในการทำให้หายไอนะครับผมจริงๆแล้วกูอยู่เฉยๆแล้วมันก็หายไอนะครับ GGWPXD นะครับผมล้อเล่นนะครับ ก็ทำตามที่น้องๆบอกบ้างครับผมบางอันก็ได้ผลบางอันก็ไม่ได้ผลครับผมเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณครับผมทุกท่านที่มาตอบกันด้วยนะครับผมโอเค นี่มันม้าลายนี่ครับม้า Facebook อยู่ไหนครับผมม้าทวิตเตอร์อยู่ไหนเนี่ย เห็นหน้าแล้วเพลียมากนี่มัน zebra นะครับ oh my god เออ zebra อยู่ตรงแถวนี้เยอะเลยครับ อันนี้นี่ไม่สิมันจะต้องผ่าน tower นี้ไปก่อนเหรอ ไม่เป็นไรเราไปสำรวจ tower นี้กันดูก่อนนะครับผม ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับมีน้องๆครับผมบอกผมว่าน้องครับ ไม่ใช่พี่ครับผม มึงหัดพูดช้าๆหน่อยได้ไหมครับ ผมฟังไม่ทัน คืออยากจะพูดช้าอยู่แหละครับ แต่ว่ากลัวว่ามันจะไม่ใช่เสน่ห์ของตัวเราเนี่ยครับผม เพราะว่าการสไตล์การ cast เกมของผมนะครับเป็นอะไรที่แบบพูดเร็ว แล้วก็มันผมพยายามที่จะไม่ให้เหมือนใครนะฮะเพราะว่ากูเป็นคนพูดเร็วนะครับผมพูดแบบมาปุ๊บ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 ฟังรู้เรื่องก็ฟังไปไม่รู้เรื่องก็แม่งช่างแม่งเลยครับ <laughs> นะฮะแล้วก็มีคำหยาบบ้างครับผมเพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจกันบ้างนะครับที่ทั้งหมดที่ทำไปเพราะว่าความบันเทิงทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่มีเจตนาที่จะด่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่มันอะไรอะนกยูงเหรอชน นกยูง มันใช่นกยูงไหมไม่น่าใช่เนาะไก่ฟ้าเหรอหรือว่าเป็นอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะกล่อง มึงรอกู ทางนี้หรือเปล่า ผมผ่านมากี่ tower แล้ววะ2หรือว่า1ไม่รู้อ่ะ โดดมาทางนี้อ่ะ เฮ้ย อุ้ยโอ้ ไอ้บ้าเอ้ย ผมขึ้นตรงนี้ไม่เป็นพูดเลย ขึ้นยากขึ้นเย็นวะ ต้องกด shift เหรอต้องกดอะไรขึ้นไป โอเค ต้องปิดก่อนเฮ้ย เวท โอเคตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ กูกระโดดได้ไหม คือถึงผมขึ้นไปผมว่ามันแม่งก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับแต่ตรงนี้ผมว่าผมเกลียดมากเพราะว่ามันขึ้นยาก ไอ โอเคกูขึ้นมาได้แล้วเอาเฮ้ย กูว้ามาไหนวะ เฮ้ย ไม่น่าใช่เรื่องแล้วครับ ไม่น่าใช่เรื่องแล้วผมใช้บูทกลับไปที่เดิมก่อนนะครับ ตรงนี้มันเป็น minimap ครับผมมันบอกว่าจะโชว์นะครับว่า ตรงไหนที่เอ้ยเฮียอันนั้นมันพูดเหมือนกับไอ้นั่นเลยนี่นา อ๋อโอเคครับผมถ้าเรามี minimap หรือว่าเราไปสำรวจ map อะไรมาได้แล้วนะครับผมมันจะขึ้นอะไรตรงนี้มานะครับเพื่อให้เราไปดูครับผมว่าเรา warp ตรงไหนไปได้บ้างนี่ครับผมพอมาตรงนี้ตรงนี้เป็นที่เก่านะครับแล้วผม warp มาตรงไหนวะตะกี้แม่งกูไปกดปุ่มบ้าอะไรวะชิบหายแล้วไงนะครับอุ้ยดันไปเหยียบรวงข้าว แม่งกระจายเลยเว้ย ผมกลับมาตรงที่เดิมมาตรงเนี้ยไม่เป็นไรนะครับเราจะต้องมุ่งหน้าไปทางนั้นครับผมผมจะไม่ออกนอกลู่นอกทางนะครับจะทำตามภารกิจครับผมตะกี้แม่งกู warp หายไปไหนกูก็ไม่รู้อะ เฮ้ยพูดแล้วเซ็ง ข้ามใหม่เลยนะครับ ดันไปกดปุ่มหัวตืดอะไรก็ไม่รู้ครับผม มีปุ่มอะไรไม่รู้อะกดปุ๊บ teleport มาตรงนี้ ปวดหัวนะครับผมคิดว่าแบบนี้ดีอย่างหนึ่งเนี่ยครับผมตรงที่คุณแม่งเวลา ไม่มีข้าวกินอย่างเงี้ยคุณจะมีข้าวกินอยู่ตลอดแล้วผมดูทุ่งข้าวสาลีพวกนี้เดี๋ยวเต็มไปหมดเลยครับผม สมแล้วครับผมที่ใช้คนเป็นจำนวนมากในการสร้าง map นี้ขึ้นมานะครับผม100 กว่าคนเลยทีเดียวนะฮะหลังจากลองที่ได้อ่านประวัติดูนะครับผมกระโดดตรงนี้กระโดดตรงนี้โอเค ยิ่งกูไม่เก่งปากกลัวด้วยกูจะร่วงวันไหนกูก็ไม่รู้อ้าว โอเคกูร่วงแล้วครับ นี่ผ่านไป1 tower 2 tower ไม่มีแสดงว่ายังมีอีก1 tower ใช่ไหม1 tower โอเคคุณม้าลายขออนุญาตผ่านทางตรงนี้ไปหน่อยแล้วกันเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยกูเล่นมากี่นาทีแล้วยังไม่รู้เลยครับยังไม่เจออะไรที่มันตื่นเต้นน่าสนใจแต่ผมคิดว่าเขาทำเนื้อเรื่องออกมาดีเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการพิทักษ์สัตว์ป่าการลอบค้าสัตว์ป่าอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคโอเคโอเคไปทางตอนเหนือเหรอ ทางตอนเหนือผ่าน2 tower ไปใช่ไหม แล้วตอนนี้กูอยู่กี่ tower แล้วเนี่ย ไม่รู้ตรงนี้มีไก่ฟ้าเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ไก่ฟ้าสิไก่อะไรก็ไม่รู้ครับผม ตรงนี้แม่ง หญ้าแม่งรกร้างชิบหาย ตรงนั้นหรือเปล่า tower ผมเห็น tower ไกลๆอ่ะ ตอนนี้เดินทางมาก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม จังหวะนี้สุดยอดมากเลยฮะ เดินทางมาตีนตอนนี้นี่ปวดเมื่อยไปหมดทั้งตีนแล้วนะครับ ตีนระบมนี่ไงครับ เรามาถึงทางทิศตะวันออก คือตะวันออกแคมป์นั่นแหละครับ ใช่เปล่าวะ เรามาถึงตรงนี้แล้วอะ น้องหมาเราหายไปไหนหมด มึงจริง ๆ ผมจับไว้ประมาณ 4-5 ตัวนะ มันหายไปไหนหมดวะ ระหว่างการเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้อะ ตอนนี้แม่งหายไปหมดเลย เฮ้ยมึง teleport มาได้แค่นี้เองเหรอวะ เฮ้ยตัวที่เหลือมันอยู่ไหนอะ เออช่างมันเถอะนะครับ เฮ้ยตรงนี้มีรถเรากลับบ้านได้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะเรามี fast travel นะครับผม โอเคขึ้นมาตรงนี้จึ๊บ นะครับ Ranger เทวสโกทวิสโกทวิสโกทุย ชื่อแม่งอ่านยากมากแต่ละคน มึงไปเปลี่ยนชื่อนะครับ ข้างหลังนี้มีอะไรอะ มีbread มีอันนี้มี map ครับผม แล้วก็มีที่ทุบหัวด้วย มี compass compass เนี่ยมาให้ผมทำไมเยอะครับเนี่ย ลองคุยกับเขาดูเนี่ย มันบอกโอ้ขอโอ้อะไรนะยินดีที่ได้เจอมึงมากเลยนะครับ เฮ้ยมันบอกอะไร one of ranger อ๋อหนึ่งในranger นะครับผมได้ทำfield journal ตกไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะ เอาไปให้เขาทีนะครับ ขอบคุณมากเลยกำลังต้องการเลยครับเนี่ย you can take the jeep อ๋อ มันบอกว่ามึงสามารถขับจี๊ปไปยังบูธได้นะครับผม คือ teleport ได้นั่นแหละง่ายๆนะครับ โอเค I think you ready to visit base camp มันบอกว่า คือกูคิดว่ามึงน่าจะพร้อมที่จะไปbase camp แล้วนะครับ อ่ะ base camp will provide มันบอกว่า โอ้โห with test oh my god map อ๋อ มันบอกว่าที่ base camp ก็ผมมันเต็มไปด้วย ยังไงอะเข็มทิศ อุปกรณ์อะไรต่างๆ อะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูอ่านใหม่ โอ้โห แม่งกูได้มาสองเล่มเลย นะครับ <laughs> เกิด bug เล็กน้อยใช่ไหมเนี่ย แบบว่าถ้าทำภารกิจไม่ผ่านอะไรประมาณนี้ป่ะนะครับ โอเค มันบอกว่าbase camp ก็ผมมี map นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์นะผม แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายนะครับ โอเค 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 ถ้าจะให้ชัวร์ก็หลับก่อนที่มึงจะไปที่นู่นก็ได้นะครับ แล้วก็ you have a long day มันบอกว่ามึงเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะไรประมาณนี้ครับผม กูเหนื่อยดีครับ เดินข้ามคืนมาเลยเนี่ยตะกี้นะครับ สุดยอดมากไหม คือจริง ๆ แล้วมึงจะต้องหลับก่อนแล้วกูจะหลับที่ไหนได้วะ ถ้าผม teleport ไปน้องหมาผมจะตามมาไหม อุ้ยหมาผมอยู่ตรงเนี้ย It's not true Oh my gosh นี่ไง อ๋อ อันนี้มันเป็นทางแคมป์ทางทิศตะวันออก อันนี้boot camp ครับผม ไปตรงนี้ก่อนชึบ หมาตามมา โอ้โห หมาติด bug เอาไม่ โอเค หมาติด bug เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ คราวนี้เราให้เราเอาของไปส่งไอ้เจ้าแก่นั่นก่อนนะครับผม โอเค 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 น่าสนใจครับผมนะว่าเป็น map ที่ interesting มากเลยทีเดียวครับผม อ๋อ ตรงนี้ไง ไอ้แก่อยู่ไหนวะ นี่ไงครับ คุณคนแก่ผมเอาของมาให้คุณได้แล้วเนี่ย ranger แบบทำภารกิจคุณสำเร็จโอเค เอา you found my note มึงเจอโน้ตของฉันแล้วเออใช่ผมเจอแล้วแหละครับมันบอกว่าขอบคุณมากเลย ranger can you do อะไรวะ can you do มีอะไรอ่ะ เหมือนประโยชน์ไม่จบ another favor อ๋อ คือมึงช่วยทำอย่างอื่นให้ฉันอีกหนึ่งอย่างได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ Please take my note to basement มันบอกให้เอาโน้ตนี้ครับผมไปที่ basement นะครับ basement อยู่ทางเหนือครับผม across the river นะครับ แล้วก็ โอ้โห อะไรวะเนี่ย slope of the mountain slope of the mountain slope นี่มันเป็นยังไงอะ slope นี่มันเป็นเนินไม่ใช่เหรอ มันเป็นเนินหรือว่ามันเป็นทางลาดอะไร ทางลาดของภูเขาอะไรประมาณนั้นเหรอ อ๋อ นะครับ ตรงข้ามแม่น้ำอย่างนั้นเหรอ ทางตอนเหนือ ตอนเหนือข้ามแม่น้ำตรงนี้ แล้วก็ข้ามแม่น้ำไป across the river ใช่ไหม โอเค โอเค basement อ่าฮะ ติด อือหือ ถ้าข้ามแม่น้ำไป นั่นนั่นอันนั้นหรือเปล่า basement ผมเห็นหลังคาแปลกๆอ่ะ อยู่ตรงเนินเขาด้วยใช่ไหม ลาด อยู่ทางลาดเนินเขาหรืออะไรไม่รู้แหละ ช่างหัวมันนะครับ โอเค แปลได้บ้างไม่ได้บ้างครับผม แต่ก็ถือว่ารู้เรื่องนะครับ รู้เรื่องในระดับหนึ่ง คือคนดูไม่รู้เรื่อง แต่กูเนี่ยรู้เรื่อง <laughs> โอเค กระโดดตรงนี้ไปนะครับ โอเค คุณม้าลายสวัสดีครับ โอเค ตรงนี้ คือพวกเราฆ่าสัตว์ได้ไหมเราเป็น ranger แต่ฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยหิวข้าวนะครับ จริงๆข้าวก็มีแต่หมดนี่มี boat ด้วยนะครับผม โอเค โอเค มี boat มี boat มีเรือนะครับผม เรามาถึงตรงนี้กันได้อย่างไรนะครับ oh my god นี่เปล่า basement โอ้โห basement นี่สุดยอดเลยนะครับ เหมือนเป็นฐานอะไรประมาณนั้นเลยแหละ มันไม่ใช่ basement ดิ base camp นะครับ พูดผิด basement นั้นฐานทัพ base camp นี่ โอ้โหโคตรใหญ่ ใหญ่จริงๆอ่ะ เออ สุดยอด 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 นะครับ สมแล้วที่เป็น อันนี้นะครับผม นั่นนะครับ เราถึง base camp แล้วนะครับผม โอเค ขอ pause คลิปเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันกับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร We are the Ranger ใหม่นะครับผมนะว่าเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักประจนภัยทั่วโลกซาฟารีอะไรก็แล้วแต่นะครับผม โอเคนะว่าใครชอบกดไลค์ช่องมากๆกด sub นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมแน่นอนครับขอบคุณมากครับ